คือเครื่องทรมานคน คน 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 นี่แหละกระดูกที่ฉันเอามาทรมานคน วันนี้ฉันก็ต้องเจ้าหน้าที่ตำรวจ ฉันจะมาจับพวกแก พวกแกทรมานคน ฉันจะเอาปืนยิงแก มาแล้ว เอ๊ะ แต่ว่าไอ้นี่เครื่องทรมานคนเหรอ แล้วเราเอาหัวเข้าไปเด้ เย้ ตาย ไอ้นี่มันคืออะไร คืออะไรก็ได้ เอ๊ะ เห็นทั้งคู่ รู้ละ เอาไปทำอะไรกับ เอ๊ะ ติ๊บ เออ เอาหัวเข้าไป เอาเข้าไปเลย เอ๊ะ ตายคู่ เอ้ย หวัดดี ไอ้มะนาว เฮ้ย ว่าไง ไอ้สตรอเบอรี่ เห็นข้างหน้านั้นไหม มันคืออะไรรู้ไหม อันนั้นข้าง นี่ไง ฉันบอกแล้ว เฮ้ย ยังไม่ได้ทำอะไรเลย เออ เอ้ย เออ ตู้มทับไปหนึ่งที แตกหนึ่งนะ แตกหนึ่ง ปึ๊บ ตู้ม เคยเห็นเครื่องทรมานคนนั้นไหม เคยดิ อย่าพูดถึงเรื่องนั้นดิ คนแน่ ไม่ แอะ แอะ ช่วยฉันด้วย แกจะ ฉันจะฆ่าไอ้ข้าวโพดนั่นที่มันเซ็ตหย่อฉัน ลาลาลา นั่งเดินเล่นนี่มันสนุกจริงๆ ได้เวลาแล้ว ได้เวลาแล้ว เย้ อุ้ย ใครจะทำวะ อุ้ย ไอ้แตงโม นายทำเหรอ ใช่ ฉันเซ็ตหย่อแก โอ๊ย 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 เซ็ตหย่อ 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 จบไปแล้วอะ ใครไม่กดไลค์จะโดนเซ็ตหย่อ จบไปแล้วนะ